วันนี้นะเราอยู่ใน map นี้เองนะ เป็น map ที่ ค่อนข้างจะหัวร้อนสุดๆเลยนะทุกคนก็คือ เราเล่นมาถึงไหนก็หัวร้อนแล้วนะ ไอ้ตรงนี้ก็คือระดับ easy เลยนะ easy มากๆเลย พอไปเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะรู้เองนะ ว่ามันจะยากแค่ไหน คือไอ้ตรงนี้คือมันก็ง่ายๆนะ แต่ แต่มันก็ไม่ง่ายเลยนะ เพราะว่ามันมันทะลุตัวกันนะทุกคน ผมนึกว่ามันให้ต่อตัวกัน มันไม่ใช่การต่อตัวกันนะทุกคน อืม มันต่อตัวกันไม่ได้ อืม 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 ใช้วิธีนี้ได้ไหมได้ไหมได้ปะ คือมันก็ไม่ได้เนาะ มันไม่ใช่แบบนี้ หรือว่ามันกระโดดไปไม่ได้นะ เฮ้ย ได้นะทุกคน อันนี้ไป อืม คือด่านสิบเจ็ดก็หัวร้อนแล้ว ข้างล่างนี่จะหัวร้อนนะ อืม จึ๊บ เราต้องอย่าหัวร้อน อย่าหัวร้อน อย่าหัวร้อน ไอ้ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ คือแต่ละคนคือ จะติดไอ้ตรงนั้นเหรอ อืม อันนี้ก็คือยากเลยนะ ยากมากๆเลยอะไม่จะไม่มีใครไปได้เลยนะ คือด่านสิบแปดโคตรยากนะทุกคน อืม ไป ไปดู ดู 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 เฮ้ย เขาถึงสีนั้นได้ไงอะ เดี๋ยวคือเขาไปไอ้ตรงสีนั้นได้ไง คือแปลกๆนะ คือมันต้องกดชิปล็อกออกหรอก อืม โอเคนะ ลองดูดิ อ่ะ โอเค โอเค เดินหน้าไป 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 เดินหน้าไปทุกคน เดินหน้าไป ต้องใช้วิธีนี้ใช่ไหม นี่ไง นี่ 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 เดี๋ยวเราไปให้ดูนะ เดี๋ยวไปให้ดูเพื่อนเพื่อน เดี๋ยว เดี๋ยว มันต้องใช้วิธีนี้นะทุกคน นี่ คือเราต้องเดินไปด้วยนะ เดินไป แล้วก็กดชิปล็อกออกบ้าง กดชิปล็อก นี่ คือไม่ต้องกลัว ว่ามันจะไปไม่ได้นะ มันไปได้แน่นอน อืม คือน้องผมเคยทำแล้วเนาะ น้องผมไปได้ คือไปถึงด่าน ด่านไหนรู้ไหม นู่น ไอ้สีฟ้านั่นเลยนะ ไอ้ตรงนั้นเลย คือน้องผมไปถึงนั่น ผมก็ไม่รู้ว่าน้องผมทำไมเล่นเก่งจังวะ อืม น้องผมเล่นเก่งมาก อืม น้องผม ผมเคยโอน Robux ให้น้องผมไหม ไม่ ไม่เคย ไม่เคยโอนให้เลย อ่ะ ก็ซึ่งในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บๆ เอาแค่สองนาทีพอ เหนื่อยแล้ว ตอนนี้หมดเวลาแล้ว ไป